สวัสดีค่ะ สองสามวันมานี้นะคะ ประเด็นร้อนที่คนพูดถึงมากที่สุดเรื่องนึงเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเงินหายจากบัญชี หรือถูกดูดเงินนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้เสียหายนะคะ โดนแฮ็กไปจำนวนหลายราย โดยมูลค่าความเสียหายรวมนั้นกว่าร้อยล้านแล้วนะคะ โดยเบื้องต้นนะคะ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ ได้ระบุว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น เชื่อว่าสาเหตุเกิดจากการเข้าถึงข้อมูลบัตรเครดิตหรือเดบิต จากการขโมยเลขบัตร โดยเฉพาะเลขสามตัวหลังบัตร หรือการแฮ็กผ่านแอป หรือการ ได้ข้อมูลจากเว็บไซต์ขายของออนไลน์ที่ไม่น่าเชื่อถืออ่ะวันนี้นะคะ เอกก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีป้องกันบัตรเดบิตเครดิตนะคะ ให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพค่ะ หนึ่งเลยนะคะ เราต้องอย่าปล่อยให้บัตรคลาดสายตา เพื่อป้องกันการถูกขโมยข้อมูลบัตร หรือถูกนำบัตรเนี่ยไปใช้รูดสินค้าอื่น บางทีเวลาเราไปห้างไปซื้อของเนี่ย เรายื่นบัตรเครดิตให้กับพนักงานขายเพื่อเอาไปรูดที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ใช่ไหม เราอาจจะคิดว่ามันใช้เวลาแบบไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าการขโมยข้อมูลบัตรนั้นค่ะ เขาถ่ายหน้าหลังบัตรเนี่ยใช้เวลาเพียงหลักวินาทีเท่านั้นเองค่ะ ข้อสองนะคะ ตั้งรหัสให้เดายาก อ่า แนะนำว่าไม่ควรตั้งรหัสเป็นเลขที่ซ้ำกัน หนึ่ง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  สอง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  หรือเลขที่เรียงกัน หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเลขที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเราจนสามารถคาดเดาได้ง่าย เช่น วันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชน บ้านเลขที่ เบอร์โทรศัพท์ อะไรอย่างเงี้ย อย่านะคะ ข้อสามค่ะ ใช้บัตรกับร้านค้าที่น่าเชื่อถือเท่านั้น โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ เป็นยุคที่เราซื้อของออนไลน์กันเยอะ ดังนั้นนะคะ การช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ควรเลือกร้านที่น่าเชื่อถือและไว้ใจได้เท่านั้น ส่วนข้อสี่ค่ะ เปิดใช้งานแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้รู้ความเคลื่อนไหว หากมีการตัดบัญชี หากมีการใช้จ่ายเงินนะคะ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส เด้งขึ้นมา หากมีการแจ้งเตือนที่ผิดปกติอะค่ะ เราจะได้รู้ได้ทันท่วงทีค่ะ ข้อห้านะคะ ตรวจสอบยอดใช้อยู่เสมอ เราต้องคอยตรวจเช็คนะว่ายอดที่จะตัดยอดที่จะรูดไปนั้นน่ะ มันตรงกับยอดที่เราต้องการจะใช้จ่ายไปจริงๆไหม เวลาทำรายการออนไลน์หรือเวลาที่ต้องเซ็น sales slip อะค่ะ แล้วก็หลังจากที่ใช้จ่ายไปแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะมาตรวจเช็คกับใบแจ้งยอดประจำเดือนที่ทางสถาบันการเงินส่งให้ ส่วนข้อที่หกค่ะ สำคัญเมื่อกี้ก็คือเลขสามตัวนะคะ เลข ซี วี วี นะคะ หลังบัตรตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นเลขที่ใช้ยืนยันตัวตนในการชำระเงินออนไลน์ ดังนั้นหากมีใครได้ไปนะ เขาก็จะมีโอกาสที่จะเอาบัตรตัวนี้ พร้อมกับเลขสามหลักเนี่ยไปใช้ซื้อของได้ง่ายๆเลย ทีนี้วิธีการป้องกันเนี่ยเราอาจจะจดจำหรืออาจจะเอาไปจดบันทึกรหัสไว้ในสถานที่ที่ปลอดภัยนะแนะนำอย่าใส่ไว้ในมือถือเพราะมือถือก็ไม่ได้ปลอดภัยนะคะแล้วก็ขูดเลขสามตัวเนี่ยทิ้งไปซะหรือบางทีเราอาจจะใช้วิธีใช้สติกเกอร์แปะไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะส่วนข้อเจ็ดนะคะสำคัญมากๆเลยคืออย่าบอกข้อมูลบัตรเครดิตกับผู้อื่นรวมถึงการกรอกข้อมูลเลขบัตรต่างๆเนี่ยบนเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือในหน้าต่างหน้าจออะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อมูลการชำระเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่านะคะ และก็ข้อแปดค่ะหากพบความผิดปกตินะคะให้ติดต่อธนาคารเจ้าของบัตรติดต่อธนาคารที่เพื่อนๆเนี่ยดีลไว้ทันทีเพื่อทำการอายัดบัตรหลังจากนั้นนะคะถ้าให้ดีก็คือไปลงบันทึกประจำวันหรือลงบันทึกแจ้งความไว้นะคะเพื่อที่จะได้ติดตามและก็ป้องกันความเสียหายเนี่ยได้อย่างทันท่วงที ข้อเก้านะคะก็เป็นเรื่องของการสมัคร Verify by Visa หรือ Mastercard Secure Code หรือ เจ ซี บี J-Secure นะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการชำระค่าสินค้าเวลาเราซื้อของออนไลน์โดยเราจะใช้งานบัตรเนี่ยด้วยรหัสผ่านและก็ข้อความยืนยันส่วนตัวเท่านั้นหมายความว่าแม้จะมีคนขโมยบัตรหรือเขาอาจจะจำเลขบัตรเราไปใช้เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะใช้จ่ายออนไลน์ได้ค่ะ ค่ะข้อสุดท้ายข้อที่สิบนะคะอันนี้เอ๋เพิ่มเติมให้ส่วนตัวเนื่องจากว่าเราเจอปัญหาตรงนี้บ่อยนั่นก็คือว่าการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะเบอร์โทรศัพท์ที่เพื่อนๆใช้ผูกกับระบบเวลาที่จะต้องส่ง โอ ที พี นะคะ โอ ที พี เป็นรหัสที่ยืนยันในการที่จะทำธุรกรรมต่างๆเวลาที่เราเปลี่ยนเบอร์โทรไปแล้วเนี่ยบางทีเราเราลืมที่จะแจ้งสถาบันการเงินหรือศูนย์ราชการหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาทำธุรกรรมไปแล้วเนี่ยอ้าว โอ ที พี ไปโผล่ที่เบอร์เดิมซึ่งเราก็ไม่รู้อะค่ะว่าเบอร์เดิมเนี่ยใครเป็นคนถืออยู่นะคะข้อมูลเราจะรั่วไหลหรืออะไรไปไหมนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือหากมีการเปลี่ยนแปลงที่ส่งเอกสารสำคัญ นะคะไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่ติดต่อกับราชการเอกสารการเงินเอกสารเงินกู้เอกสารประกันชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ค่ะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะให้รีบแจ้งที่อยู่ปัจจุบันที่เราต้องการให้เขาจัดส่งเอกสารนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ข้อมูลทางการเงินแล้วก็ข้อมูลสำคัญที่เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ามันไปตกค้างอยู่ ที่เดิมนะคะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเป็นย้ายอพาร์ตเมนต์แฟลตแมนชั่นคอนโดซึ่งมันจะเป็นสถานที่มีคนเยอะด้วยอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้จดหมายเอกสารตรงนี้มันไปตกอยู่ในมือใครนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะข้อมูลตรงนี้สำคัญนะคะก็สิบวิธีสั้นๆที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยป้องกันตัวเองเบื้องต้นนะคะก่อนที่เหตุการณ์เหล่านั้นน่ะมันจะมาถึงเราทีนี้ถ้าเกิดว่ามีความเสียหายตรงนั้นขึ้นมาแล้วเนี่ยวันนี้ข่าวก็บอกมาแล้วเนาะว่าทางแบงก์ชาตินะคะก็ได้มีการคุย ตกลงข้อมูลกันเรียบร้อยแล้วตรงนี้ธนาคารเขาก็จะดูแลให้นะคะติดต่อ call center ธนาคารไปนะคะช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะคนทำงานอาจจะน้อยเราถ้าเกิดเกิดเหตุก็อาจจะต้องแบบใจเย็นนิดนึงในการรอสาย call center แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ฝากไปถึงสถาบันการเงินที่ โอเคช่วงนี้คนน้อยแต่ว่าเมื่อเกิดสถานการณ์แบบนี้แล้วเราก็อาจจะต้องเพิ่มกำลังคนเพื่อมา service ประชาชนเพื่อมา service ลูกค้าด้วยนะคะวันนี้เอามาฝากไว้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ